สวัสดีเจ้าเงื้อเงื้อเจ้ารักบ้านเกิดสาวเหนือเจ้าอันนี้งงแงงงงแงงหน้าดำป้า <laughs> วันนี้ขึ้นดอยเจ้าขึ้นดอยวันนี้มาฟังตังบ้านน้ำลาวหน่อยเจ้ามาด้านภูลังกาเจ้า ฝนกระตกลงมาเจ้าวันนี้มาปลูกข้าวโพดเหมือนเดิมเจ้าดอยกำลังงามๆเลยเจ้า
งาไปยังอ่ะ
เดี๋ยวปลาคือพอหมอกงามๆนี่โอ้โหเข้างามขนาดเลยแล้วก็จมมาเข้ามางามเลยเจ้าเดี๋ยวคือวิวเดี๋ยวคือพอวิวข้างๆหน่อยเจ้า นี่อันนี้คือ
โอ้โห
โอ้
ดูสุดยอด
ดู โอ้โห เข้างามอยู่นะ
โอ้โหเข้าออกแล้วอัลลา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 เข้าออกแล้วเว้ย
นี่เจ้า
ไปน้อยก่อนนี่
ดูหนทางอยู่ก่อน ยอดตรงนี้แหละที่เราจะต้องมาปลูกนะเนาะ
สุดยอดค่ะ
ด้านนู้นก็เป็นข้าวไร่ข้าวไร่ก็กำลังเริ่มออกเขียวแล้ว ดูเจ้าไปเห็นไปเห็นภูเขาทำแล้วเจ้า ช่วงนี้ไปตังใดก็จะแบบ จะมีแต่หมอกทั้งนี้เจ้า วันนี้ก็เป็นแห่งวันหนึ่งที่ต้องมาทำงานอยู่ท่ามกลางสายหมอก
ใส่หมวกใส่หางใส่ชนใส่
โอ้ยถึงแล้ว ตรงนี้คือไร่มันสัมปะหลัง
มัน ไปเจอบอด โอ้เขากูจะงามค่ะเนาะ
สุดยอด สุดยอด นี่คือบรรยากาศของ ของตั้งฝั่งภูลังกาเจ้าฝั่งนี้คือฝั่งภูลังกา เจ้าถ้าเรามองไปฝั่งตรงข้าม ก็คือผา ผาจุมเปียงตะตี้ ที่ไปปลูกข้าวโพดกันนะเจ้า อยู่ตอนที่ยืนอยู่ตรงนี้นี่ก็ยังจะได้ยินเสียงน้ำตกตกอยู่เจ้า เสียดายเนาะไปพอบ่ได้ บรรยากาศนี่แบบมีหมอกลงตลอดเวลาเลย นอกจากปลูกข้าวโพดแล้วนะเจ้าเปิ้นก็จะยังมีปลูกมันสำปะหลังตัว อันนี้คือมันสำปะหลังเจ้า ทางเหนือที่เป็นส่วนใหญ่จะปลูกเป็นพันธุ์ พันธุ์เกล็ดมังกร ก็จะใช้เวลาเมินอยู่นะเจ้ากว่าจะเก็บประมาณหนึ่งปี กว่าจะได้เก็บมันสำปะหลังเพราะว่ามันต้องอาศัยน้ำฝนนะเจ้า ลาพักเที่ยงแล้วเจ้า พอ พอพอตั้งหลังตัวเจ้าตั้งหลังนี่แบบว่า มันมันตึงบ่เห็นภูเขาแล้วเจ้า ตอนนี้แดดแดดก็บ่มีแล้วก็แถมยังมีฝนตกลงมาตัวเองนะเจ้าฝนตกลงมาปรอยๆตลอดเวลาเลยเจ้า นี่คือช่วงหน้าฝนเนาะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยเจ้า ก็ทำงานเหมือนกับทำงานอยู่ในสายหมอก บรรยากาศกับหมอกขนาดนี้คือคือการดำรงชีวิตของคนต่างจังหวัดนะเจ้าเวลาช่วงหน้าฝนมาก็จะต้องรีบรีบ รีบทำงานรีบเพาะปลูกให้มันเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า แต่ว่านอกจากการปลูกข้าวโพดแล้วตังตังฝั่งภูลังกานี่ก็จะมีการปลูกมันสำปะหลังแล้วก็มีปลูก พืชผลไม้อื่นๆอีกเยอะแยะจะมี มีเงาะมีลำไยแล้วก็มียางพาราที่เป็นอาชีพหลักของคนแถวนี้นะเจ้า นี่เจ้าบรรยากาศงามๆเลย ตอนตอนนี้พักเที่ยงเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่พักเที่ยงตอนนี้พักแบบช่วงเจ้าเจ้าทำงานช่วงเจ้าก็จะพัก ช่วงเจ้าพักหนึ่งครั้งแล้วก็ช่วงบ่ายก็พักแหมหนึ่งครั้งนะเจ้าแล้วก็พักเที่ยง เจ้ามันก็ก็สบายทำงานแบบสบายๆเจ้า บรรยากาศ บรรยากาศของบ้านเฮา ตอนนี้มันมืดๆลงมาอีกแล้ว มาแน่นะเจ้าอาจจะมีฝนลงมา หนี